ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ของผมทั้ง สี่หมื่น กว่าท่านแล้วในไลฟ์นี้นะครับและขอบคุณการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ และเชื่อแน่ว่า เอฟ ซี เข้ามารับชมแล้วคงจะเห็นเหรียญสวยนะครับ เหรียญนี้สร้างด้วยทองฝาบาทแต่ทำไมยิ่งดูก็ยิ่งสวยชัดและมีความมันความวาวในองค์พระและก็เข้มขลังมากๆนะครับ นี่คือเหรียญหลวงปู่ป้อธมฺมสิรินะครับ ซึ่งเป็นเหรียญในพื้นที่นครราชสีมาของเรานะครับ วัดสว่างสามัคคีชุมพวงนครราชสีมาปีห้าแปด เหรียญนี้มีโฟกัสสำคัญทั้งด้านหน้าด้วยความเข้มขลังของ องค์บุรพาจารย์นะครับ แล้วข้อความด้านหลังเป็นชื่อรุ่นว่ามีค่าแล้วไม่กลัวนะครับ พลิกกลับมาด้านหน้าเหรียญนี้เป็นเหรียญฝาบาทหรือเหรียญทองเหลืองที่หนาชัดมากๆนะครับยิ่งผมขยายให้ชมบารมีของ องค์หลวงปู่ป้อแล้วยิ่งจะ เอฟ ซี จะเห็นว่า เหรียญนี้สวยจัดนะเป็นผิวเนื้อเรียกว่าผมผมขอเรียกผิวเนื้อว่าเป็นเหมือนผิวเนื้อมันปูเลยสำหรับในเหรียญโลหะนะครับ ซึ่งสวยชัดว่าเป็นไม่ใช่ทองเหลืองขัดเงานะทองเหลืองไม่ได้ขัดเงาแต่ด้วยประสบการณ์ผ่านมาตั้งแต่ปีห้าแปดเหรียญนี้ผ่านประสบการณ์ผ่านการใช้มา ทำให้เหรียญยิ่งมีความดูความสวยความชัด ชัดเจนในรายละเอียดมากๆนะครับน่าสะสมมากๆนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในรายนี้ขอบคุณ เอฟ ซี บุญเรือง Channel นะครับขอบคุณช่องบุญเรือง Channel นะที่ เข้ามาทักทายในไลฟ์นี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ได้รับสิ่งดีๆนะครับผ่านการชมในไลฟ์นี้และเชื่อมั่นว่า พลังงานดีๆจะเกิดกับ เอฟ ซี ผมทุกท่านผมจะรีวิว จนกระทั่งถึงเวลาดึกเลยสำหรับวันนี้เพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับพรุ่งนี้ก็เหมือนกันครับ สองวันนี้ผมจะทำหน้าที่ดีที่สุดและเต็มกำลังความสามารถเพื่อที่จะให้ช่องของเราได้ ขยายกว้างมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะให้ศรัทธาของ เอฟ ซี ท่านได้ ยกระดับขึ้นแล้วก็ขอบคุณทุกการเช่าบูชาในช่องเรานะครับซึ่งด้านหน้าเหรียญนี้เป็นเหรียญรูปไข่ ห่วงเปิดด้านบนตัวเขียวห่วงหายไปแล้วนะครับแต่นั่นไม่ใช่ส่วนประกอบของเหรียญ ผมเรียน เอฟ ซี เสมอว่าส่วนประกอบเหรียญคือตัวเหรียญนะครับซึ่งประทับ รูปเหมือนองค์หลวงปู่ป้อธรรมสิรินะครับประทับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ตรงกลางเหรียญ เป็นเหรียญรูปไข่ไม่มีลวดลายใดๆนะครับเอาละครับพลิกให้ชมด้านหลังนะครับ มีอักขระยันนะครับ มียันมิด้วยนะครับสองอักขระซึ่งยันมินั้นเป็นยันที่หลวงพ่อคูณนิยมใช้แต่ไม่ใช่ยันประจำตัวหลวงพ่อคูณนะครับเพราะยันประจำองค์หลวงพ่อคูณคือยันดวงครับ แล้วก็ ในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเรียกคำว่ามีค่าแล้วไม่กลัวเป็นชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็มียันนะด้านล่างตรงแถวยันอุด้านบนเกือบจะกลางนะครับ ยันมิ เลื่อยลงมาจนถึงยันอุแล้วยันมินะครับแถวสอง ส่วนด้านล่างจะลึกคำว่าวัดสว่างสามัคคีชุมพวงนครราชสีมานะครับสองร้อยห้าสิบแปดปีสร้างเหรียญนะครับ มีค่าแล้วไม่กลัวครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับขอขอบคุณทุกท่านในการรับชมในไลฟ์นี้นะผมขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ แล้วก็รีวิวในรายการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมจะรีวิวในวันนี้จนกระทั่งถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาโดยประมาณแล้วก็ทำการปิด stream นะครับเพื่อพักผ่อนนะครับก่อนที่จะให้คุณได้รับชมในพรุ่งนี้นะครับอย่างต่อเนื่องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เอฟ ซี หลายท่านถามผมว่ามีเต่าไหมครับ ผมเรียนว่าช่องเรามีทุกรายการนะครับ ช่องเรามีทุกรายการนะครับก็ทยอยรีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่องเรามีทุกรายการและผมจะทยอยรีวิวให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมต่อเนื่องและขอบคุณทุกการเข้ามารับชมในทุกไลฟ์นะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขออนุญาตที่จะปิด stream ในไลฟ์นี้นะครับก่อนนะครับ เจอกันในไลฟ์ต่อไปเลยนะครับ